หลังมฤตยูย้ายดวงคนราศีกันจะเป็นอย่างไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ช่วงนี้คนราศีกันถ้าใครทำดีทำถูกชีวิตจากนี้จะพบเจอแต่เรื่องดีเพราะดาวพฤหัสกำลังส่งผลก่อนจะย้ายออก ทำให้หลายคนอาจจะได้ไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดน ได้พักผ่อนชีวิตการงานที่ทำเริ่มมีความมั่นคง แต่ถ้าใครทำเรื่องผิดเรื่องไม่ดีตอนนี้คงต้องปวดหัวกับปัญหาคดีความเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาไม่หยุดไม่หย่อน ถ้าใครคบคนผิดคนพาลคนโลภมิจฉาชีพก็ให้ถอยห่างออกจากเขาซะ เพราะอาจจะพาไปติดคุกติดตารางได้ ใครจะทำธุรกิจอะไรก็ให้ระวังหุ้นส่วนให้ดี ตรวจสอบให้ดีว่าเป็นมิจฉาชีพไหนเขามาหลอกหรือเปล่า เพราะดาวราหูกำลังจะเข้าเล็งถ้าตัดสินใจผิดพลาดอาจจะทำให้มีปัญหาการเงินเสียทรัพย์อาจจะหมดเนื้อหมดตัวกันได้เลย จากเดือนสิงหาไปให้ระวังอุบัติเหตุเรื่องเจ็บตัวเสียทรัพย์ทั้งเล็กน้อยถึงปานกลาง ให้ใช้ประสบการณ์ในการแก้ไขอย่าไปต่อปากต่อคำกับคนอื่นโดยไม่จำเป็นเพราะจะมีแต่เรื่องเดือดร้อนเข้ามาไม่จบไม่สิ้น
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ